เชื้อโรคพิษสุนัขบ้าเป็นอันตรายมาก จึงต้องเตรียมตัวไว้เสมอ กรมควบคุมโรคได้เตือนว่าหากถูกสุนัขกัดหรือแมวกัดหรือเลียบาดแผลต้องรีบไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเพื่อป้องกันตัวเองจากโรคข้างต้น แต่เหตุผลที่ต้องรีบไปฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเป็นอย่างไร มาดูกันว่าทำไมถึงต้องเตรียมตัวไว้เสมอ โรคพิษสุนัขบ้าเป็นโรคที่สามารถแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วและมีอัตราการเสียชีวิตสูงมาก จึงเป็นที่ต้องระวังและป้องกันอย่างเข้มข้นกรมควบคุมโรคได้เตือนว่าหากถูกสัตว์กัดข่วนหรือเลียบาดแผลแม้แต่เล็กน้อยก็ต้องรีบไปฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรคซึ่งเป็นการรักษาที่สำคัญเพื่อป้องกันตัวเองจากโรคข้างต้น แต่ถ้าถูกสัตว์กัดแล้วไม่ไปฉีดวัคซีนเลยจะเกิดอะไรขึ้นกรมควบคุมโรคได้พบว่ามีผู้เสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้าเพียงเจ็ดรายแต่สาเหตุหลักมาจากการไม่ไปพบแพทย์และไม่ได้ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าหลังสัมผัสโรคจึงทำให้เสียชีวิตไปได้ เมื่อถูกสัตว์กัดหรือเลียบาดแผลแม้แต่เล็กน้อยก็ต้องรีบล้างแผลด้วยน้ำและสบู่นาน สิบถึงสิบห้า นาทีเพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อและใส่ยาฆ่าเชื้อเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคต่อมาก็ต้องกักสัตว์เพื่อดูอาการอย่างน้อย สิบ วันและรีบไปพบแพทย์เพื่อรับการปรึกษาและฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้ครบชุดตามแนวทางเวชปฏิบัติที่แนะนำแต่ถ้าพบว่าสัตว์ที่กัดมีพฤติกรรมผิดปกติเช่นดุร้ายกัดสิ่งของวิ่งเพ่นพ่านหรือเสื่องซึมซุกตัวในที่มืดปากอ้าลิ้นห้อยและสีแดงคล้ำน้ำลายไหลตัวแข็งหรือขาอ่อนเปลี้ยเดินโซเซและอื่นๆที่ทำให้เกิดความสงสัยว่าอาจเป็นโรคพิษสุนัขบ้าก็ต้องรีบกักสัตว์และแจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ในพื้นที่เพื่อตรวจสอบ หากพบว่าสัตว์ตัวนั้นตายและพบเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าจากการตรวจทางห้องปฏิบัติการเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจะติดตามผู้สัมผัสสัตว์ให้เข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าหลังสัมผัสโรคอย่างครบชุดซึ่งผู้ที่ไม่เคยได้รับวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้ามาก่อนจะได้รับวัคซีนประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งสำหรับผู้ที่เคยได้รับวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้ามาก่อนจะได้รับวัคซีน หนึ่งถึงสอง ครั้ง เพื่อป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าและป้องกันการแพร่เชื้อสู่คนผู้ที่เลี้ยงสุนัขและแมวต้องมีความรับผิดชอบในการนำสัตว์เลี้ยงไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเป็นประจำทุกปีเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันโรคให้สัตว์เลี้ยงและป้องกันการแพร่เชื้อสู่คน ถ้ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรคโทร หนึ่งสี่สองสอง เพื่อความปลอดภัยของตัวเองและคนรอบข้างต้องเตรียมตัวไว้เสมอในการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าและรีบไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเมื่อถูกสัตว์กัดหรือเลียบาดแผลแม้แต่เล็กน้อยก็ต้องรีบไปฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันตัวเองจากโรคข้างต้น